อะไร ไม่เห็นนะเห็นนะไม่ใช่ผมไม่เห็น เคหมุน เคหมุน โอ้ยเคกัดโอ้ยเคเคโดนโดนเคได้ตอด เค ช่วยด้วยผมมันเคค่ะ เป็นไร เป็นไรแล้ว
พี
เออแล้วช่างมันเถอะนะเฮ้ยจมู
่ผมไม่เลยพี่
เฮ้ยโบ
เมื่อกี้พี่ผมกลับมาเหมือนเดิมแล้วเมื่อกี้ผมก็ไม่รู้เดินไหน
เนื้อ
พี่ พี่ครับ พี่
อุ้ย เนื้อหมูเออเอาละ หมูจะยอมมันเรือ เหยื่อเค เออดึงมา บัม
ผมสร้างแปลงผักให้พี่ด้วย
ไม่เอาไม่มา หมูไว้ว่าไม่เดินมา ต้องลากใช่ไหม
พี่
เฮ้ยหมู ไม่มาผมโดนแน่ไม่โดนโดน นี่ การเล่นของผม เล่นสัตว์ สัตว์เล็กสัตว์น้อยแล้วก็ดึงเข้ามา
พี
เอ่ ออ่าไปไหนอะไรคุณก็กลัวกว่า
พี่ พี่
เป็นไร เพราะว่าผมไม่น่าจะเจอคนปกติสักคนแล้วแหละมีใครปกติมั่งที่ผมเจอมั้ง
ผม ผมไปดูหนังมาครับผมอินผมอินผมอินครับพี่
ไปหาดูดีกว่า อินไรอินไรอินคุณคุณ
มันเป็นหนังเรื่องซุปเปอร์
ผมว่าคุณแบบว่าเจอคนแปลกๆเยอะนะ
ใช่ไหมพี่
คุณเล่นหนังทำไมคนเนี้ย มันเป็นหนังแปลกมาเนี่ยคุณถึงเป็นอาการแบบนี้
ใช่ พี่ต้องดูนะพี่
ผมไม่อยากดู
พี่ พี่
เห็นเรื่องอาการมัน เออเสียวหลังๆไปดีกว่านะผมจะไปหาของดีกว่าซึ่งเราก็มาเล่นเละเทะเลยกันเนี่ยโอ้ใช่ไหมคน
ปิ้วปิ้วปิ้ว
นี่ เรานี่คนเล่นอะไรเละเทะไปหมดเลยเนี่ย
ปิ้วปิ้วปิ้ว
เราจะไปหาของกันดีกว่า หาของป่า น้ำตกน้ำตก
ไม่พี่ไม่ดีเลยไม่พี่ไม่ดีเลย
น้ำตก โอ้น้ำตก ใช่น้ำคือน้ำตกอะนะมีอะไรอะมันจะกลายเป็นน้ำขึ้นหรือเปล่า
ไม่ได้พูดอะไรแกพี่ไม่ได้พูดอะไร
โอ้เป็นดอเป็นดอ ชื่อเป็นดอเป็นดอ อ่าเป็นดอออกมานี่
ไอ้ล
มานี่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 ลอยลอยได้แพนด้าลอยได้คุณเคยเห็นแพนด้าลอยได้หรือเปล่านี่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 แพนด้าลอยได้
ถ้าผมเห็นผมจะพูดว่าเปล่าเลยไงพี่
นี่ นี่ นี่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 
พี่มันไม่รู้ครับพี่
นี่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 
อุ๊ย โอ้โห
แพนด้าลอยได้โอ้โอ้แพนด้าลอยได้
What พี่พูดไหนพี่
เฮ้ย ไดโนเสาร์ลอยได้
พี่พี่กับ
ทุกคนเคยเห็นไดโนเสาร์ลอยได้เปล่า
พี่ พี่
อะไร
เจอ ไปกสิกับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ตีผมโอ้ยไดโนเสาร์ตบผม
พี่พี่ขุดไม่น้อยนะพี่คิดว่าบ้านเรามีกระจกที่ผมแล้วเลย
กระจกยัง
กระจกต้องหนึ่งร้อยสามแสนสี่สิบห้าอันพี่
ผมไป ไปห้าวในเสาข้างบ้านดีกว่า
พี่กระจกตั้งเพิ่ม
กระจกก็อยู่ที่คุณนั่นแหละคนเอาไปไหนแล้ว
พี่เอามาสิบหกอันพี่
หมดนั้นก็พอแล้วเยอะขนาดนั้น คือต้องการไปสร้าง อะไรอ่ะ ปากกาคานเหรอ หรือจะไปสร้างอะไรบ้านเราก็จกไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะ
หนึ่ง พี่พี่ พี่ ก็ดีด้วยพี่ พี่เอามาครบด้วยพี่เหลือหนึ่งอันนะพี่
โอ้ยหนึ่งอันหนอ
แย่
โอ้ยหนึ่งอันเองไปหาเองก็ได้นี่
ก็มัน
บางบ้านก็มีเป็นล้าน
ตอนนี้ ไม่นะ
ผมจะไปตรงนู้นฮะ
ฉันต้องดำน้ำไปขุดอีกแล้
จะไปหากรอบ
ว
กรอบ
บุ้ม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  อุ้ยเลยอุ้ยเลย
อุ้ยปลาเล็กปลาน้อย เรียกปลาอะไรอ่ะ
บุ้มบุ้มบุ้ม
ปลาไหลปลาไหล
ปลาไหลตัวดีๆมีใจดีใช่ไหมพี่
ปลาไหลคนละปลาปลามันไหลจริงๆอ่ะไหลไปเลยอ่ะไม่ไม่ทำอะไรเลยอ่ะ
พี่รู้ไหมเดี๋ยวผมจะสร้างอันนั้นอ่ะเวลาคนจมน้ำอ่ะพี่เดี๋ยวผมจะสร้างให้
ผมเจอสเมนเดอร์ป่ะเนี่ยมันมันคือเอสลอตมันอ่ะ
สไป เดอร์
เค บอเคเนี่ยบอที่ผมเลี้ยงมาตั้งนานแล้ว
ฮะ บอเท่
ปลาหมุน
เฮลิคอปเตอร์
ปลาหมุน เคหมุน
เฮลิคอปเตอร์
สถานที่มีแต่หมุนหมุนหมดเลย
ผมสร้างอันนี้ด้วยเวลา
โอ้ผมหมุนไปแล้ว
พี่จมน้ำอ่ะพี่ผมจะได้ช่วยใครมาตีวานอีกวะ
อ๋อผมรู้รู้นี่ผมจมน้ำ
ใช่เวลาพี่จมน้ำผมจะได้ช่วย เพราะผมสร้างบันไดไว้พี่ขึ้นแล้วไง
เอออ๋อมาถึงเออผมจมน้ำจริงๆโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยผมโดนโดนโดน
ใช่ พี่พี่ พี่เดี๋ยวพี่ดูนะ
เฮ้ยเจอกบไม่ใช่นึกว่ากบ เฮ้ยกุ้งเจอกุ้ง
พี่ถ้าพี่กลับบ้านมาจะดีมากเลยนะพี่พี่รู้ไหมพี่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 
กุ้ง เจอกุ้ง
กรุงกุ้งแม่น้ำหรือเปล่า
กุ้งกุ้ง กุ้งกุ้งจริงโอ้ย
หวานไหมพี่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 
จุดกุ้งอะไร
พี่พี่ผมพี่ผมอยากกินเนื้อกุ้งอ่ะพี่
จุดล็อบสเตอร์เลย เนื้อกุ้งแต่เนื้อกุ้งอันนี้กัดทีผมซีหล่อเลยนะ
พี่
อะไรเหรอ
เดี๋ยว
นี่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 
พี่เป็นหนึ่งนะผมอยากย้ายเตียง
อ่านี่นี่คนบอกใช่ไหมว่ามีปัญหา
ผมจะได้พี่ save ใหม่
คุณรู้ไหมกระจกมาทำอะไร
วะ
ทำกระจกทำมาจากอะไร
พี่นอนหน้าประตูเดี๋ยวผมนอนนี่
ไหนไหนไหนอันไหนอันไหน
อันนี้นี่แหละพี่ พี่พี่อ่ะ พี่นอนเถอะ
นี่กระจกกระจกทำมาจากอะไรทราย นี่เนี่ยทรายกระจก
เนี่ย
นอน
พี่หวนตีนผมอ่ะ
ก็มันกระจกไว้ละผมก็มาให้แล้ว เอาแล้วก็ขอถึงกับคลิปนี้เลยกดไลค์กดแชร์ตามแล้วเอาคลิปหน้าแล้วกันแล้วขอไปกินได้ก็ไปไปบ๊ายบาย
พี่พี่เดี๋ยวพี่พี่พี่
มันก็กระจอกไหมกระจอกทำมาจาก
กระจก